รฟม.เซ็นจ้างที่ปรึกษา ควบคุมงานรถไฟฟ้าสีส้ม 4.32 พันล้าน กำชับความปลอดภัยสูงสุด อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ กับช่อง Kowitchanel47 นะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ช่อง Kowitchanel47 จะนำข่าวสารเกี่ยวกับโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีส้ม ช่วงบางขุนนนท์ถึงมีนบุรี สุวินทวงศ์ วงเงินของโครงการ 4.32 พันล้านบาท กำชับมาตรการด้านความปลอดภัยสูงสุด เร่งเปิดเดินรถ ส่วนตะวันออก ศูนย์วัฒนธรรมถึงมีนบุรี สุวินทวงศ์ตามแผน ก่อนไปรับชมคลิป ฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง ให้กับช่อง Kowitchanel47 ด้วยนะครับ ไปรับชมรับฟังข่าวสารกันเลยครับผม ไปกันครับ นายวิทยา พันมงคล รองผู้ว่าการปฏิบัติการรักษาการแทน ผู้ว่าการรถไฟขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือรฟม.เปิดเผยว่า วันที่ 2 ธันวาคม 2567 รฟม.ได้จัดพิธีลงนามสัญญา จ้างที่ปรึกษาบริหารโครงการและควบคุมงาน Project Consultant โครงการรถไฟฟ้าสายสีส้ม ช่วงบางขุนนนท์ถึงมีนบุรี สุวินทวงศ์ ระหว่างรฟม.และกลุ่มบริษัทที่ปรึกษา PCOR ประกอบไปด้วย 1. บริษัท MAA Consultant จำกัด 2. บริษัท Index International Group จำกัดมหาชน 3. บริษัทโชติจินดา คอนซัลแทนท์จำกัด 4. บริษัทไทยทรานซิต โซลูชั่นจำกัด 5. บริษัท E7 ทรานสปอร์เทชั่น ประเทศไทยจำกัด 6. บริษัทอลานาเอนจิเนียริ่งจำกัด และ 7 บริษัทอินเตอร์เนชั่นแนล เอนจิเนียริ่ง คอนซัลแทนท์จำกัด ในวงเงิน 4,322 ล้านบาท เพื่อเป็นการเริ่มต้นการดำเนินงานร่วมกันนะครับ พร้อมกันนี้ รฟม.ได้มอบนโยบายในการดำเนินงานให้แก่ที่ปรึกษาบริหารและควบคุมงานดำเนินงานโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้ม ช่วงบางขุนนนท์ถึงมีนบุรี สุวินทวงศ์ ให้เป็นไปตามแผนงาน ซึ่งรฟม.มีจุดประสงค์ในการเปิดให้บริการเดินรถ โครงการสายสีส้มส่วนตะวันออก ช่วงศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ถึงมีนบุรี สุวินทวงศ์ ให้ได้ตามแผนที่วางไว้ และกำชับดูแลการก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มส่วนตะวันตก ช่วงบางขุนนนท์ถึงศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ให้มีความก้าวหน้าเป็นไปตามลำดับ โดยตระหนักถึงมาตรการด้านความปลอดภัยสูงสุด และจะต้องปฏิบัติตามมาตรการลดผลกระทบต่อชุมชนและสิ่งแวดล้อม รวมถึงมาตรการลดผลกระทบด้านการจราจรในระหว่างการก่อสร้างอย่างเคร่งครัดนะครับท่านผู้ชม อีกทั้ง จะต้องมีการประสานงานที่ดีร่วมกันระหว่างรฟม.และที่ปรึกษาและผู้รับจ้าง ตลอดจนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิด เพื่อให้การบริหารจัดการเป็นไปด้วยความเรียบร้อย และเกิดผลกระทบต่อประชาชนน้อยที่สุดนะครับท่านผู้ชม สำหรับโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้ม ช่วงบางขุนนนท์ถึงมีนบุรี สุวินทวงศ์ มีแนวเส้นทางเชื่อมระหว่างกรุงเทพมหานคร ทิศตะวันออกและทิศตะวันตก ระยะทาง 35.9 กิโลเมตร แบ่งออกเป็นส่วนตะวันออก ช่วงศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยถึงมีนบุรี สุวินทวงศ์ ระยะทาง 22.5 กิโลเมตร จำนวน 17 สถานี สถานีใต้ดิน 10 สถานี และสถานียกระดับ 7 สถานี และส่วนตะวันออก ช่วงบางขุนนนท์ถึงศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ระยะทาง 13.4 กิโลเมตร จำนวน 11 สถานี สถานีใต้ดินตลอดสายนะครับท่านผู้ชม สายสีส้มก่อสร้างปลอดภัย เซ็นจ้างที่ปรึกษาควบคุมงานและบริหารโครงการนะครับรฟม.นี่ก็เป็นข่าวสาร ล่าสุดนะครับ วันที่ 3 ธันวาคม 2567 เกี่ยวกับการเซ็นจ้างที่ปรึกษาควบคุมงานโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้ม 4.32 พันล้าน กำชับความปลอดภัยสูงสุดในระหว่างการก่อสร้างนะครับท่านผู้ชม คลิปนี้หากท่านชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้กับช่อง Kowitchanel47 ด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ช่อง Kowitchanel47 ขอขอบคุณครับ